ครับ สวัสดีครับ เราจะมาซ่อมเครื่องซักผ้าครับ อาการ ถังซักไม่หมุน ถังปั่นแห้งหมุนดูครับแต่ถังซักไม่หมุนครับ ถังปั่นแห้งหมุนปกตินะครับ นี่นะครับ แต่ถังซักไม่หมุนนะครับ มันจะมีเสียงอืดนะครับ อืด เนี่ยครับอาการครับเดี๋ยวเรามาทำการตรวจสอบและแก้ไขครับ ก่อนอื่นเราไปรื้อกันเลยครับ นี่นะครับ เครื่องผ้ารุ่นแรกครับน็อตก็จะมี เหลือ น้อยหน่อยนะครับน็อตเหลือ2ตัวครับ เพราะเครื่องผ้ามันเก่าแล้วรื้อหลายคนแล้วครับ แกะออกมาครับ นี่ครับ สันนิษฐานน่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ คาปาซิเตอร์ครับ เราลองเปิดดูครับ นี่ครับเสียงตืดตืดนะครับ ตืดแต่เราลองมือช่วยหมุนนี่ถ้ามือช่วยหมุนหมุนครับหมุนแล้ว อืดอีกแล้วครับเหมือนไม่มีแรงครับหมุนครับ เดี๋ยวเราจะลอง เอาตัวนี้มาเช็คค่าดูนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ถอดออกมาเลยครับมันจะมีสีอยู่นะครับสีบอก สีเหลือง ม่วงไม่ต้องกลัวหลงครับ แดง น้ำเงินครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันครับ สวัสดีครับเราจะมาทำการ เช็คคาปานะครับที่เราสั่งมานะครับ นี่นะครับ ค่า ตรงกันแต่ขนาดยาวกว่านะครับ ตัวใหม่นะครับนี่ตัวเก่า สี เหมือนครับ เดะเลยครับ อันนี้ผมจะมาเช็คตัวที่มันเสียก่อนนะครับ ตัวที่มันเสียนะครับ ม่วงเหลืองครับ ม่วงเหลือง ม่วงเหลือง 7.5 ครับ อันนี้ 11 นะครับ น้ำเงินแดง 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 6.7 6.8 นะครับ ค่าที่เขาเขียนไว้มัน 7 UF นะครับ เดี๋ยวดูตัวใหม่ครับ นี่แกะกล่อง เป๊ะแค่ไหนครับ อันนี้ม่วง ม่วงเหลือง โอ้โหแอมเลยครับ 11.28 ครับ 11.28 UF เป๊ะเลยครับ น้ำเงินแดงครับ ค่าที่ได้ 7.01 เป๊ะเลยครับ สุดยอด เราไปลองใส่กันครับ เสียบเลยครับ ตามสีเลยครับ ครับ แล้วเรามาทำการ ทดลองเทสก่อนนะครับ ลองซักนะครับ
โตเพิ่นติ
ดูกันครับ
เอาซุมนี้ก็ได้จ้ะ
นี่ครับหมุนแล้วนะครับ
นี่บ่ใช่บ่
เดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำซักดูนะครับ เราจะมาทำการเทสการซักครับ ก่อนส่งลูกค้าครับ นี่ สุดยอดครับ อะไหล่ใหม่ครับ อะไหล่ใหม่อะไหล่แท้ทุกตัวครับ การแห้งครับ ฮะ นี่นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ